บรรยากาศยามกลางคืนนะครับ ระหว่างที่รอรถธรรมดา 211 กรุงเทพตะพานหิน แสงไฟอยู่นู่นนะครับ สถานะขบวนรถตอนนี้ช้า 20 กว่านาทีนะครับ ช้ามาทุกวันเหมือน 109 นะครับ กำลังมานะครับ รถธรรมดา 211 กรุงเทพตะพานหิน จอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่วังกลาง บางมูลนาค หอไกร นงตะขบ ไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ มีคนถ่ายรูปนะครับ กำลังเร่งเครื่องมานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮาร์ทบีทรถไฟไทยด้วยนะครับ ให้ถึงหมื่นคนล้านคนไปเลยนะครับ จะขอบคุณอย่างยิ่ง รถจะไปเจอรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ รถไปเจอกันแถวบางมูลนากนะครับ ไม่ก็วังกาก แต่ดูทรงน่าจะไปเจอกันแถววังกากมากกว่า ไม่ก็บางมูลนาก ตอนนี้ 109 ล่าช้าเพิ่มขึ้นจากกำหนดเวลาเดิม คาดการณ์นะครับว่ารถจะมาถึงสถานีชุมแสงเวลาประมาณ 19:20 น.แล้วกัน เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ไม่ได้แบบตรงเป๊ะนะ กำลังเร่งเครื่องมานะครับสำหรับรถธรรมดา 211 คันโปรดของผมนะครับ เพื่อนสนิทผมคนนึงเลยคันนี้เพราะว่าตอนไป 212 ผมก็ไปกับขบวนนี้นี่แหละพอกลับผมก็กลับขบวนเนี้ย เป็นขบวนรถไฟในสายเหนือที่ผมนั่งบ่อยสุดอะ ตอนแรกนั่งจากชุมแสงไปลงสามเสนแล้วก็สามเสนกลับมาชุมแสง แต่หลังๆมา ย่าพี่สาวของย่าผมเนี่ยเขาย้ายไปอยู่คลองสองปทุมธานีเนาะก็เลยต้องนั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตนะครับแล้วจากรังสิตมาชุมแสง เวลามันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ กำลังมาเลยนะฮะรถธรรมดา211
เออทำไมกล้าไปอยู่หลังเขาอ่ะ
นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ รถไฟกำลังมานะครับเป็นรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหิน รถจะไปเจอรถท้องถิ่น408เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ไปเจอแถววังกากแม่กระบามูน่านะครับผม แต่ดูทรงน่าจะไปเจอแถววังกากนะมากกว่า คาดการณ์นะครับว่ารถจะไปถึงสถานีตะพานหินเวลาประมาณ 19:35 น.อ่านไม่ตรงเป๊ะนะครับเป็นแค่การคาดการณ์ รับห่วงนะครับ อัลสตอมทางขบวนนะครับ อัลสตอม C137 โอ้โหมาทำอีกแล้ว สีใหม่นะสีใหม่ บางวันผู้คนจะขึ้นเยอะนะครับ
ที่นี่สถานี
นี่นะฮะ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่สถานีความประสงค์ลงสถานี
นี่นะครับ
ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
นี่นะครับ เรามาดูป้ายนะครับผม
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีชุมแสง
กรุงเทพตะพานหิน
รถธรรมดาเพื่อขึ้นขบวนที่211ปลายทางสถานีสะพานหิน
ป้ายจะออกสีฟ้าขาวนะครับ
มีโดยสารนำสิ่งของสัมภาระลงไปที่จัดหาที่นำลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
รถช้ามาทุกวันนะครับ มาเราไปดูกันต่อ จอดชุมแสเสร็จแล้วรถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่วังก่างบางมูนาหอไกลนนตะกบไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงเที่ยวแรกจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลาง
คาดการณ์นะครับว่า
บางนาหอไกลโนนตะขบ
รถจะไปถึงตะพานหิน
และสะพานหินเป็นสถานีปลายทาง
เวลาประมาณ 19:40 น.ดีกว่าคาดการณ์อย่างนี้นะครับ ไม่แน่เราอาจจะไปถึงตอนทุ่มครึ่งก็เป็นได้ วันนี้นาต้อม C137 ทางขบวนนะครับเป็นสีใหม่นะครับ ไฟเขียวแล้วนะครับ คุยกับพ่อขอรอนะครับ น่าจะเป็นแม่ค้าโอเคเรียบร้อย รถธรรมดาหนึ่งในสายเหนือนะครับที่ผมนั่งบ่อยสุด นั่งไปกลับนะฮะบ่อยสุดจริงๆ รอออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ